สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ Facebook ด้วยอ่าวันนี้นะคะ boojib ก็จะมานะคะอ่าบอกในส่วนของเครื่องสำอางที่ใช้แล้วชอบอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยหลายคนอาจจะเห็นว่า prop เยอะไปไหม <laughs> มีทั้งมงกุฎมีทั้งสร้อย ก็วันนี้เหมือนเดิมนะคะ มาทำงานแทนเจ้าแม่ prop เยอะ เราก็ต้อง prop เยอะนะเจ้าแม่ร้อย prop นะคะ เหมือนนางก็คือปังปอนนั่นเองขอขอบคุณนะคะ เอ็ม ซี ปังปอนด้วยนะคะสำหรับงานที่ให้มานั่นก็คือ เอ็ม ซี ชุดเครื่องแต่งกายชายนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ได้ทำงานใกล้บ้านดีใจนะคะ ที่เซ็นทรัลบางนาอ่ะเอาดีกว่าเดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรา กล้องมันตั้งไม่อยู่อ่ะมันจะโค่นอยู่เรื่อยเลย แล้วนี่ไม่รู้ว่าอัดเสร็จไปนี่มันจะหัวทิ่มให้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ จะบอกว่าแต่งตัวแบบเนี้ย มาทำงานที่เนี่ย มองยกห้างอะ <laughs> คนมองยกห้างอะอายอะบอกตรง แต่ถามว่าต้องทำไหมต้องทำลูกค้าอยากได้อะสำหรับอันแรกนะคะ เป็นแป้งที่ใช้แล้วชอบมากนะคะ แต่ว่าเครื่องสำอางที่boojibใช้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเอ่อไม่ไม่ได้แบบว่าแพแพงเป็นระดับเคาน์เตอร์ต้องซื้อต่างประเทศหรือว่าอะไร คือใช้ทั่วไปในเมืองไทยนั่นแหละ เพราะว่าเราทำงานแบบนี้เราแต่งหน้าบ่อย คือถ้าใช้มันก็จะเปลือง แต่ว่าเราก็เลือกอันที่แบบมันมีคุณภาพ เออมีคุณภาพใช้ดีจริงๆ ไม่ได้แบบว่าตลาดอะไร ยี่สิบ บาทอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีสารเคมีทำให้เราแพ้ได้นะคะ อันนี้ก็ได้เลือกสรรมาอย่างดี แล้วก็ลองใช้มาหลากหลายยี่ห้อแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เกาหลีหรืออะไรเงี้ย แต่ก็ติดใจตัวนี้นะคะสำหรับแป้งแต่งหน้าที่ใครหลายหลายๆคนถามนะคะ เพราะว่า เอ่อบางคนอาจจะเห็นว่าสมัยก่อนอ่ะที่ไปทำงานกับboojibอาจจะเห็นว่าboojibหน้าเป็นคราบหน้ามันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ตอนนี้นะคะข้าค้นพบแล้วนะจ๊ะ นั่นก็คือนี่นะคะ Life Force เอ่อมันเป็นรุ่น Matte Finish Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกมีกันแดดด้วย มันจะผสมรองพื้นนะ แต่ไม่หนา บางมาก บาง เอ่อ บางกว่า Etude มั้ง ในความรู้สึกเพราะว่ามันทามันไม่เป็นคราบอะแล้วก็ไม่ได้ว่าแบรนด์ว่า Etude ไม่ดี คือ Etude เขาก็มีบางอย่างที่มันเป็นดีของเขา แล้วก็ใช้จริง ใช้จนเหลือแค่นี้แหละ มัน เอ่อ อันนี้มันเบอร์ที่boojibใช้มันอะไรวะ เอฟ ซี สอง เป็นเบอร์ เอฟ ซี สอง เป็นเบอร์ที่ขาวที่สุด แล้วก็มันมีหลายสีนะ ให้คนเลือกตั้งแต่คนผิวขาวเหลือง ผิวดำแดง ผิวแทน ผิวสีน้ำผึ้ง ขาวมาก ขาวอมชมพูนะ แต่boojibเป็นคนขาวอมชมพู ไม่ได้ขาวเหลืองก็เลยต้องใช้ เอฟ ซี สอง มันจะมีสีสำหรับคนที่ขาวมากๆ ขาวเหลืองอีกนะ ก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะ ตัวนี้มันก็จะน่าจะออกแบบอมชมพู แล้วทุกคนสังเกตได้ว่าเนี่ยเนื้อแป้งอ่ะ มันจะไม่ มันจะบางมาก เห็นปะมันจะแบบไม่แตกกระจาย แล้วคือทาออกมาก็คือแบบ ดูเหมือนไม่ทา มันจะดูเบา อืม เบาหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่มันไม่เป็นคราบระหว่างวัน แล้วก็ถัดมา tint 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 เข้าสู่ tint หลายคนที่ใช้ tint หลากหลายยี่ห้อ แล้วก็บอกว่ามันดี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  แล้วที่คนใช้กันบ่อยๆ ก็อย่างอาทิเช่น Etude ใช่ปะจะบอกว่ามีอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ไม่แพงมากเช่นเดียวกันนะคะ ก็ใช้ดีเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะ แต่เราใช้ของเขาดีจริง ๆ แล้วเราก็ชอบมาก เราก็ซื้อแบบของของเขาเยอะมากเลยเก็บมาใช้ก็นี่ Lifefort เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็น tint แดงแล้วก็มี gloss ในตัว ในแท่งนี้จริงๆราคาเต็มมันอยู่ สองร้อย กว่าบาท boojib ซื้อมา ร้อยเก้าสิบเก้านะรู้สึกว่าซื้อแบบเกิน หนึ่งพัน หรือ พันห้าร้อย อะไรขึ้นไปจะได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ยแหละ ก็ตอนนั้นก็รวมๆซื้อมากับแป้ง เออ แป้งนี่ก็ราคา สี่ร้อย ต้นๆน่ะ สี่ร้อย กว่าบาทตลับจริง แล้วก็ลดแล้วก็เหลือ สามร้อย กว่าบาท สามร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยจำไม่ได้ ถัดมาคิ้วที่เห็นว่าเขียนคิ้วแล้ว แน่นหนาแบบนี้ ไม่มีอะไรมากมายเลยดินสอเขียนคิ้วทั่วไป ยี่สิบบาท ยี่ห้อบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เอาอันเนี้ยปัด พอปัดอันนี้เสร็จก็จะตามด้วย นี่เป็นมาสคาร่าคิ้ว มาสคาร่าคิ้วบางคนใช้ของเคส ถามว่าดีไหม ดี แต่ boojib ใช้ ใช้แล้วมันมันมันปัดลำบากอะไม่รู้เหมือนกันมันแล้วแต่คนถนัดอะ boojib ชอบใช้หัวอย่างนี้ แล้วก็ตัวที่ใช้อยู่ก็เหมือนเดิม Lifefort คือจริงๆไลฟ์เนี่ยมันไม่แพงนะ มันหาซื้อได้ที่บูธวัตสันก็ได้สองร้อยกว่าบาทแค่เนี้ย แล้วมันก็ใช้ดีมากเลยแล้วสีก็มีให้คุณเลือกแล้วก็กันน้ำด้วยนะจ๊ะ ตามมาด้วยอายไลเนอร์ข้างล่างนะคะ ตัวนี้ที่ติดแน่นทนนานไม่หลุด แล้วก็ไม่เป็นแพนด้าระหว่างวันนี่เลย เล่นสงกรานต์ได้เลยตัวนี้ Intuit Waterproof นะคะอายไลเนอร์เป็นอ่าซุปรุ่น Supreme สังเกตกล่องที่ใส่มันจะเป็นกล่องสีชมพูดำนะคะ แท่งละร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไม่แพงเลยเห็นปะเป็นแบบเนื้อหมุนหมุนอะหมุนหมุนขึ้นมาแล้วก็เขียน เออ อันนี้เป็นแท่งที่สามแล้วมั้งที่ใช้ อันนี้ล้างออกยากมาก แต่ว่าเราก็มีเคล็ดลับในการล้างออกก็ใช้เจลล้างหน้ากินทีของชินโซนั่นแหละ แล้วก็ใต้ตาที่วิงวิงนะคะ หัวตาก็นี่ยี่ห้อ คอลเลกชันอันนี้เคยบอกไปแล้วนะคะ เป็นแบบจริงๆมีสีทองด้วยนะ แต่ว่าหายอะทั้งๆที่วันนี้ก็แต่งตาสีทอง แต่เสือกแต่เสือกเจลและใต้ตาเป็นสีเงิน หาไม่เจอ <laughs> แล้วก็ส่วนคนที่ เออ เมื่อกี้ตาล่างไปแล้วตาบนเหมือนเดิมค่ะ Lifefort เนี่ยร้อยเก้าเก้าใช้ดีมากจริงๆ แล้วก็ อะไรอีกอะ มาสคาร่า มาสคาร่านี้ไม่มีอะไรมาก boojib ส่วนมากชอบติดขนตามากกว่า เพราะเป็นคนแต่งหน้ารีบเร่งขี้เกียจปัด แต่ว่าถ้าจะใช้ก็ชอบยี่ห้อนี้ เป็นเครือเดียวกับเอ่อแบรนด์โรตีค่ะ ยี่ห้ออะไรอะ ลูวิวอะไรไม่รู้เนี่ย ลอง อันนี้ซื้อมาร้อยเดียวเองนะเชื่อป่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นอ่าอยู่ในงานเทศกาลแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลีลดราคาแล้วไปทำ เอ็น ซี อ่ะก็ซื้อมาร้อยเดียวเป็นหัวอย่างเงี้ย แต่ปัดดีมาก ไฟเบอร์หนามาก ไม่ว่าจะตาบนตาล่างปัดดี โคโคสุดๆ อยากจะหาซื้ออีกแต่ว่าหาซื้อไม่ได้อะมันเป็นเครือเดียวกับโรตีแหละ คือของเกาหลี เกาหลีจริงๆ ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ blush on แก้มนะคะ อันนี้ซื้อกับเพื่อนมาของเอล ใช้ดีมาก สีแน่น สุดๆ หมดแล้วนี่ ไม่มีอะไรละ ก็มีแค่นี้แหละ ลิปสติก ลิปสติกก็นี่เลย จริงๆ ใช้แม็ก อยู่ แต่ว่าวันนี้พกนามา ก็เป็นชอบใช้สีชมพูอ่ะ แต่ว่าก็จะมีบางตัวที่เห็นปากแจ๊ดๆหน่อยก็จะใช้ลำคาย แล้วก็ลำคามหน่อยลำคามลำคายก็สีม่วงๆอ่ะ แท่งแล้วแพงๆหน่อยเจ็ดร้อยอะไรเงี้ย แต่ในทางที่จริงแล้วอ่ะ มันจะมียี่ห้อหนึ่งที่boojibชอบมากอ่ะ เอ็น วาย เอ็กซ์ อ่ะ หรืออ่า ยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้อ่ะ ที่มันแท่งละร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย เออ สีแม่งติดดีมากนะจ๊ะ ใช้แบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเวลาจะเลือกซื้อลิปสติกยังไง เขามีคำแนะนำอย่างหนึ่ง ให้เอาลิปสติกปะลงที่มือ ใครมีแหวนทอง เอาแหวนทอง ถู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  ถ้าเกิดสมมติว่าสีลิปสติกนะที่อยู่บนมือของคุณอ่ะ มันดำ แสดงว่าลิปสติกอันนั้นนะทำให้ปากคุณดำ ก็เวลาไป test นะคะที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะคะ ก็ลองดูนะจ๊ะแบบนี้ นี่ก็หมดแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วทั้งกระเป๋า อันนี้เป็นแผ่นซับมัน ไม่ได้ใช้แล้วเพราะหน้าไม่ค่อยมันแล้วดูดิ ก็ใช้ base ชินโซเมื่อเช้าทาสีเขียว จริงๆจะทาสีเนื้อ ส่วนลายด่างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแค่เป็นอายแชโดว์สีน้ำตาลไหลๆนะจ๊ะ วันนี้ก็ ไปแล้วพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปหา เพื่อนๆเจอกัน prop เยอะ prop เยอะแม่นางร้อย prop ตอนนี้เราได้แค่สอง prop เองไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันค่ะ